สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีฟอร์มกอนะครับราคาอาจจะไม่แพงมากนักนะครับผมวันนี้ วันนี้นะครับผมก็จะมี บอนตัวนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นบอนรัศมีเงินนะครับซึ่งเป็นชื่อมงคลนะครับน่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้แต่ก่อนราคาค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับแต่ว่าเนื่องจากได้ทำการขยายและก็แยกไว้นะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นไม้ มีหัวแล้วนะครับผมสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงโตได้เลยนะครับเป็นไม้นอกตู้สำหรับรัศมีเงินกระถางนี้นะครับผม จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผม ส่วนขนาดของใบเขานั้นก็ประมาณเกือบเกือบฝ่ามือนะครับผมทุกท่านนี่ครับ อยู่ในกระถางหกนะครับ ใครจะรับก็เอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับผม ราคานี้เป็นราคารวมส่งแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่บอนตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ใบใหญ่มากนะครับผมทุกท่านเดี๋ยวผมจะเทียบกับฝ่ามือให้ดูนะครับนี่ครับจะเทียบกับนิ้วผมนะครับผม นี่ครับประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับผมเห็นไหมครับ ซึ่งปกติแล้วใบเขาจะเล็กนะครับผมต้นนี้เลี้ยงนานพอสมควรนะครับผมมีจำนวนประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เผื่อใครชอบ เอ่อ ไม้ใบขาวๆตัวนี้นะครับผมพญาเสวกนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงยากพอสมควรนะครับแต่สำหรับพญาเสวกนะครับผมก็เป็นไม้ ตัวหนึ่งที่ผู้คนสะสมนะครับเพราะว่าเป็นไม้โบราณนะครับผม ใบใหญ่มากๆนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ มาต่อกันที่ศิลาเพชรนะครับผมบอนสีศิลาเพชรกระถางนี้นะครับผม ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแล้วก็สีค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นเม็ดกระจายสวยมากๆเลยนะครับใบทรงมนดีมากๆเลยนะครับผมนี่ ใบเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ต้นนี้โต พอสมควรแล้วนะครับผม สักพักก็ทำตั้งแม่ได้แล้วนะครับผม กระถางนี้มีต้นเดียวนะครับผมแต่ว่าได้ใบที่ใหญ่นะครับ จะขายอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะครับผมทุกท่าน มาชมภาพมุมสูงกันนะครับผมประมาณนี้นะครับสูงประมาณ สามถึงสี่สิบ เซนนะครับผม แล้วก็มาชมบอนฟอร์มกอตัวนี้กันนะครับผม เอ่อ อันนี้คือบอนสีวัวแดงหรือแดงวัวนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับใบใหญ่นะครับใบเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเปรียบเทียบฝ่ามือให้ดูนะครับผมนี่ครับเนื่องจากไซส์เล็กๆหมดนะครับผมทุกท่าน ก็เลยได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยนะครับผมใครที่อยากได้ฟอร์มกอ วัวแดงไปนะครับผมทุกท่านแต่ว่าไม่ได้ขายแพงนะครับจำนวนต้นก็ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมทุกท่านกระถางนี้เลยนะครับผมใบใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับให้ดูภาพมุมสูงนะครับผม นี่ครับเหมือนได้กออื่นสองสามกอเลยนะครับผม แล้วก็มาดูไม้ฟอร์มกอตัวนี้กันนะครับผมสำหรับตัวนี้คือดาบฟ้าฟื้นนะครับผม บอนสีดาบฟ้าฟื้นนั้นเขาจะเป็นใบเรียวยาวแล้วก็ใบเขาลักษณะคล้ายๆกวนอูนะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีความแตกต่างจากกวนอูนะครับผมตรงที่ใบเขาจะออกโทนชมพูนะครับผมทุกท่าน นี่ครับใบเรียวยาวเหมือนกวนอูนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกวนอูให้ดูนะครับผม ครับมาเทียบให้ดูกับกวนอูนะครับกวนอูเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็มีเม็ดกระจายนะครับผมทุกท่าน ที่สวนนั้นฟอร์มกอมีกระถางเดียวเท่านี้นะครับผมสำหรับ ดาบฟ้าฟื้นนะครับผมเป็นไม้นอกตู้ใบแข็งแรงดีมากๆนะครับผมใบหนาใบแข็งนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับมีด้วยกันถึงเกือบยี่สิบต้นนะครับผมท่านประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ต้นนะครับผม ครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่านกระถางนี้ อ่าเป็นไม้นอกตู้ที่น่าเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าใบเขาสวยนะครับเป็นออกชมพูนะครับผมทุกท่าน นี่ครับกวนอูกะ สวยคือกันนะครับผมทุกท่านแล้วแต่คนชอบนะครับผม ครับประมาณนี้เลยนะครับผม แต่สำหรับกวนอูนั้นหกร้อยนะครับผมเพราะว่าเป็นฟอร์มที่ใหญ่กว่านะครับ กระถางนี้ก็ประมาณ สิบกว่าต้นนะครับผมสำหรับกวนอูนะครับแล้วก็มีหน่องอกขึ้นมาด้วยนะครับผม ชอบกอไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูบอนสีกอนี้นะครับผมสำหรับกอนี้จะเป็นบัวแดงนะครับผม บัวแดงกระถางนี้กับเป็นไส้แม่พันธุ์คือกันนะครับผมทุกท่าน นี่ใบทรงพุ่มสวยนะครับผม กระถางนี้ก็อัดแน่นไปด้วยลำต้นนะครับประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผม จะขายอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผม นับเป็นกระถางที่สองนะครับแล้วก็อีกกระถางหนึ่งกระถางที่สาม อันนี้ก็ จำนวนต้นเยอะนะครับผมเกือบสามสิบต้นนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบแล้วกันนะครับเนื่องจากจำนวนต้นเพิ่นเยอะกว่านะครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าชอบกระถางไหนนะครับผม แล้วสำหรับใครที่ชอบไม้ใบใหญ่ๆใบไซส์อลังการนะครับผมทุกท่านอันนี้ประมาณ สามสี่ ฝ่ามือนะครับผมทุกท่าน นี้ใบเขาจะคล้ายๆบอนพญามนนะครับแต่ว่าไม่ใช่บอนพญามนเนื่องจากก้านเขาจะออกเป็นสีเขียวนะครับผม นี่ครับพญามนนั้นจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับผม สำหรับบอนตัวนี้นะครับผมได้มาในนามบอนสีพญามนนะครับแต่ว่าผมจะขายในนามลูกไม้เนื่องจากก้านเป็นเป็นสีเขียวนะครับผมตัวนี้ เอาเป็นว่าขายยกกอไปหมดนี่เลยนะครับผมหน้า หน้าเขาจะออกชมพูแดงดีสวยมากๆนะครับผมใบทรงมนกลมนะครับผมทุกท่าน สำหรับใครที่ชอบไม้ฟอร์มใบใหญ่ๆนะครับผมครับควรที่จะเอาไปสะสมเก็บไว้นะครับผมทุกท่านเนื่องจากได้ชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่ ลำต้นใหญ่นะครับจำนวนต้นประมาณ ได้ประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับผมแต่ก็มีชุดหัวที่ใหญ่นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ ใช้เวลาปลูกมาปีกว่าแล้วนะครับผม นี่ครับดูลักษณะ ดูลักษณะของใบเพิ่นนะครับผมถ้าใครจำชื่อได้นะครับผมก็ สามารถที่จะ เก็บเลี้ยงเก็บสะสมได้เลยนะครับผมทุกท่านเนื่องจาก ผมรับมาในนามพญามนแต่เนื่องจากก้านเขาไม่ดำผมก็จะขายในนาม เป็นตัวลูกไม้ไปแล้วกันนะครับผม กระถางนี้ผมจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับเนื่องจากต้นเพิ่นใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่านก็เลย ทำให้น้ำหนักเพิ่นหลายนะครับผมใช้กระถางสิบสี่เลยนะครับผมทุกท่านที่ในการใส่เพิ่นนะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งรายละเอียดเด้อถ้าผู้ใดมักก็จัดไปเลยครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผม นี่ ได้เป็นกอใหญ่ๆไปอย่างนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับผมใบเข้มดีมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครรับก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้เลยนะครับผม วันก่อนนะครับมีคนสอบถามเกี่ยวกับฮกหลงมานะครับผมอยากได้ ราคาไม่แพงมากนักนะครับผมเอาจัดกระถางนี้ให้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สิบต้นแต่ว่าอาจจะเป็นสิบต้นที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับผมเนาะให้ไปเลี้ยงโตเอานะครับผม กำลังแตกหน่อแตกกอขึ้นนะครับ กระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งไปเลยนะครับผมทุกท่านใครที่ อยากได้บอนฮกหลงกอไม่ใหญ่มากนักแต่ว่ากัดสีมาแล้วนะครับผมทุกท่านประมาณนี้นะครับ ดูนะครับผมเผื่อใคร อยากได้ไปเลี้ยงทำโกเองนะครับผมทุกท่าน ราคานี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับผมเนื่องจากได้ถึงสิบต้นเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าราคานี้เป็นราคาไม่บวกเพิ่มค่าส่งนะครับผม นี่ครับดูลวดลายเขานะครับผม เอาเป็นว่าใครชอบกระถางไหนก็ระบุมาได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามแอดไลน์มานะครับผมเนื่องจากเดี๋ยวผมจะ แปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมแล้วก็ ท่านใดที่ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับ